<laughs> โอเค สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผม ขอต้อนรับเข้าสู่ Ark Pokemon นะครับผม แล้วก็ก่อนอื่นเลยนะครับผม ผมก็ต้องขอขอบคุณน้อง Whoop YouTube เก้าเก้า นะครับผม ที่ส่งรูปมาให้ผมนะครับ เป็นรูป <laughs> ไปดูซิ อ่า เป็นรูปสตีฟ แมดเนตนะครับ กับ อ่า ลิซาดอน แล้วก็มิวทูหรือเปล่าครับ ส่วนตรงนี้เหมือนจะเป็นทันเดอร์นะครับ แล้วก็เป็น Rapid Dash ส่วนตัวนี้นี่ผมไม่รู้จริงๆว่ามันคืออะไร <laughs> ต้องขออภัยด้วยนะครับผม โอเค เอาเป็นว่าขอบคุณมากๆแล้วกันนะครับสำหรับ อ่า รูปภาพที่ส่งมาให้นะครับผม โอเค ผมจะเก็บรักษาไว้เป็นอย่างดีเลย อ่ะ เข้าเรื่องกันดีกว่าครับสำหรับวันนี้นะครับผมเราก็จะมีรีวิวอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่เป็นโปเกมอนนะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นร่างเมกาหรือเปล่านะครับ ไหนเอ่ย เดี๋ยวดูก่อน อ่า มันชื่อลูคาริโอนะครับผม เดี๋ยวจะค้ามันมาเลยแล้วกันนะครับ อ่ะ ต้องใช้เวลาหน่อยนะ คราฟนานมากๆ โอเค เดี๋ยวไปเดินดูรอบๆบ้านก่อนแล้วกันก่อนแล้วกัน ระหว่างรอคราฟนะครับ อันนี้เป็นมิวทู โห ตรงนี้มีเซเนอาร์ตนะครับผม ไม่รู้มันยังจะโจมตีได้อยู่หรือเปล่า เดี๋ยววันนี้ได้ทดสอบกันนะครับ น่าจะเป็นตอน stream สด โอเค มีลิซาดอน มีทันเดอร์ครับ แล้วก็ <laughs> เจ้าเก๊กโคงานะครับ ส่วนตัวนี้โจมตีไม่ได้รู้แล้วครับ บาซิเคน ตัวนี้เป็นตัวใหม่ครับ ผมไม่รู้จักนะครับ มันชื่อดาวเกียร์หรือเปล่าครับ เดลก้าเหรอครับ โอเค แล้วพีจอสเราก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ ส่วนตัวนี้ผมสร้างมาใหม่แล้วครับ แต่เลเวลมันน้อยกว่าเดิมครับ กาดอน แต่มันเก่งนะ ผมชอบนะ แค่ว่ามัน <laughs> ตายไปตอนนั้นเนี่ยก็เลยต้องสร้างมาใหม่ อ้าว ตรงนี้มีเก๊กโคงาผมอีกตัวหนึ่งครับ แต่ตัวนี้เลเวลร้อยแปดสิบครับผม แล้วก็ตัวนี้ผมไม่รู้ว่ามันชื่ออะไรอ่ะ ผมว่ามันน่าจะ bug ชื่อนะ มันกลายเป็นฟูชิกิไดเน่เฉยเลย แต่มันเลเวลร้อยแปดสิบนะครับ แต่ดูรูปร่างมันแล้วไม่น่าใช่นะครับผม โอเค ผมก็ยังไม่ได้ทดสอบเหมือนกันนะ ตัวนี้ก็เป็นมาแชมป์นะครับผม แล้วก็พวกตัวอื่นๆนี่ผมรู้สึกเหมือนจะหายไปนะครับ อ้าว ขี่ไม่ได้ไว้หนัก เดี๋ยว เติมน้ำหนักหน่อย โอ้โห เติมได้น้อยเหลือเกิน อ่ะ โอเค เติมน้ำหนักเข้าไปหน่อยครับ อ่า ขี่ได้ โอเค แล้วก็เดี๋ยวดูซิว่าเสร็จหรือยัง น่าจะเสร็จแล้วนะครับ อ่า เดี๋ยวเราจะสร้างมันเลยครับ โอเค <laughs> ง่ายดายจริงๆ มาแล้วเหรอ นี่ครับ รูปร่างหน้าตาของเจ้าลูคาริโอนะครับ ที่ผมเทมาสร้างมานี่มันเลเวลหกร้อยหกสิบเลยนะ เดี๋ยวดู stat หน่อยแล้วกัน เอ เดี๋ยวนะโอ้เลือดเจ็ดหมื่นเจ็ดเลยเหรอ โอเค ถือว่าโหดนะครับ เจ็ดหมื่นเจ็ดนี่โหดมากนะครับ แล้วก็โหทำไมน้ำหนักมันเวอร์อะไรขนาดนี้ตั้งเจ็ดแสน เหมือนมันจะค่อนข้างมั่วนะครับ <laughs> แต่ว่าพลังโจมตีนี่ถือว่าเยอะใช้ได้นะ speed ก็เยอะ สามร้อย พลังโจมตี หกร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ เดี๋ยวจะต้องเก็บมันใส่ลูกบอลเขียวก่อน เอ้ย ลูกบอลเขียวผมหมดเลยเนี่ย โอ้โห ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปทำลูกบอลเขียวก่อนแล้วกันนะครับ ไหนเอ่ย ลูคาริโอ อ่า โอ้โห มันไปซ่อนตัวอยู่ในพุ่มไม้ จับได้หรือเปล่า อ้าว เข้าไปอยู่ในลูกบอล เยี่ยมไปเลย แล้วเดี๋ยวเราจะ ไหนดูซิ ตัวนี้เป็นลิซาดอนผมครับ ตัวใหม่ อัพ speed ให้มันหน่อย สักสามร้อยครับ แล้วก็อัพพลังโจมตีเยอะๆ โอเค น่าจะพอนะครับ เลือดมันเจ็ดหมื่น เดี๋ยวผมจะขี่เป็นเจ้าลิซาดอนไปแล้วกันนะครับ วันนี้เปลี่ยน เปลี่ยนบ้าง <laughs> สัตว์มีหลายตัวเหลือเกิน โอเค ยังไม่รู้ว่าจะต้องไป อ่า สู้บริเวณไหนก่อนดีนะ แต่ผมว่าพลังโจมตีมันน่าจะโอเคนะตัวนี้ แต่ไม่รู้ว่ามันเป็นร่างเมกาหรือเปล่านี่สิ รู้สึกเหมือนร่างเมกามันจะเป็นสีแดงๆอยู่ข้างหลังมันหรือเปล่าครับ ตรงบริเวณหางอะ ผมไม่แน่ใจอะ เดี๋ยวต้องกลับไปดูรูปอีกทีนะครับ เอ้ย เดี๋ยวเราบริเวณนี้แล้วกัน ตรงนี้น่าจะโอเคพอจะสู้ไหวนะครับ มันไม่ใช่โปเกมอนเทพ ผมว่ามันไม่น่าจะโหดมากนะ ดูจากเลือดมาแล้ว เจ็ดหมื่น ไม่ถึงหนึ่งล้านนะครับ เอาใกล้ๆบ้านไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวลองดูกับจระเข้ตรงนี้ก่อนแล้วกันครับ โห ตรงนี้มีไดโลอยู่ด้วย อื้อ เราต้องปรับลิซาดอนให้มัน passive ก่อนนะครับ อ่ะ โอเค ไป ออกมาเลย เอ้ย ทำไมไม่ออก อ๋อ ลืมเปลี่ยนลูกบอล โอ้โห กำ <laughs> มา คราวนี้ออกแน่นอนครับ มาเลย จัดการ โจมตี ไม่โดนเหรอ อ่ะ อ้าว <laughs> โอ้ ลิซาดอนมันไปด้วยลืมไปเลย ถ้าเกิดใช้คำสั่งนี้ ลิซาดอนมันจะไปด้วยนะครับ เดี๋ยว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 ต้องเป่าให้มันหยุดก่อน เอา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 โดนจระเข้เหาะมาจากไหน โอ้ตีห้าพันแปดนะครับ <laughs> ซาโก้เลเวลร้อยหกสิบ ด้องไปแล้ว เฮ้ย มันตี มันตีนั่นด้วยเหรอเนี่ย ตัวหอยทาก เฮ้ย หยุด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 ลิซาดอนหยุด บินเร็วเกินไปนะครับ แหม high speed slow slow เดี๋ยวมันก็คงลงจอดได้เอง โอเค เดี๋ยวเราจะ เฮ้ยเฮ้ย มันจะไม่หยุดสักที โอเค หยุดสักทีนะครับ set passive เหมือนเดิม ส่วนเจ้านี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปลุยโดยลำพังดีกว่าครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจอดลิซาดอนไว้ตรงนี้ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร เดี๋ยวผมเอามันไปสู้กับผม ไปด้วยกันเลย ลูคาริโอ อึ๊บ กำ พาไปโดนลิซาดอนทั้งนั้น โอเค ไม่เป็นไร พาไปทั้งสองตัวเลยแล้วกันครับ ตอนแรกว่าจะจอดไว้เผื่อมีปัญหาฉุกเฉินจะได้วิ่งกลับมาขี่ซะหน่อย อ่ะ <laughs> โอเค ตอนนี้ผมก็มาอยู่บริเวณ อ่า โห ประมาณ ป่า ป่าเรดวูดหรือเปล่าครับผม น่าจะเป็นป่าเรดวูดนะครับผม โอเค อยู่ทางตอนประมาณขวาของแผนที่นะครับ เกือบเกือบกึ่งกึ่งกลางเลยนะ <laughs> พูดลิ้นพัน โอเค เดี๋ยวผมจะปล่อยเจ้าลูคาริโอลงมาทดสอบตรงนี้แล้วกันนะครับ แถวนู้นน่าจะมีสไปโน่ มีอะไรอยู่เหมือนกัน น่าจะพอใช้ได้ เดี๋ยวเราจะทำการทดสอบมันก่อนรอบแรกครับ อ้าว เฮ้ย หาลูกบอลผิดตลอดเวลา ไหนนะ ต้องมาเป็นอันนี้สิ แล้วนี้ทำไมมันติดมาด้วย เดี๋ยว ลูคาริโอ อ่า ใช้เลย โอเค ใช้อีกที อ๋อไม่ได้เหรอ ต้องปาอย่างเดียว อ่ะ ปาไปเลยแล้วกันนั้น อ่า ออกมาแล้วครับ ลูคาริโอ เดี๋ยวเราจะให้มันเป็น aggressive นะครับ แล้วเดี๋ยวดูนะครับว่ามันจะโหดขนาดไหน ผมยังไม่ได้อัพอะไรให้มันเลยนะครับ อ่า อัพเลือดสักหน่อยดีไหมเนี่ย กลัวมันตาย อัพเลือดดีกว่าครับ damage นี่น่าจะโอเคอยู่นะครับ กัดพอๆกับกีก้าเมื่อวานเลย เดี๋ยวเรา อ่า เติมเลือดให้มันครับ ใช้ Healing Potion นะครับ ตัดไปครับ เลือดห้าล้านแน่นอน โหดสุดๆ ไป ออกอาละวาดได้ เออ ต้องให้มัน ไม่กินเหยื่อด้วยครับ เพราะว่าคราวที่แล้วมีน้องบอกว่า <laughs> มีน้องมีน้องบอกว่ามันหนักนะครับ พี่เจ้ากาดอนมันหนัก มันเลยไม่ตี โอ้โห วิ่งอย่างกับนินจา โอเค ตีทีละห้าพันแปดนะครับ ถือว่าโอเค ไหนไหนตรงนั้นด้วย ตรงนั้นด้วย มีตัวอื่นด้วยนะ โอ้ตรงนั้นมีตัวอะไรอยู่ สเตโกเพียบเลย ตามมาเลย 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 ทางนี้มาทางนี้มาทางนี้ ข้ามฝั่งมา ฝั่งนี้น่าจะโหดกว่าเยอะเลยนะครับ ข้างในน้ำมีปิรันย่าอยู่ด้วยหรือเปล่า ไปเลย let's go ตามมา ตามมา ชี้เป้าให้มันหน่อยแล้วกัน โอ้ เพียบไป เป็นโปเกมอนม้าไฟหรือเปล่าครับ Rapid Dash ไปลุย ลูคาริโอ โอ้โห ตอนนี้กำลังเป็นมั่วซั่วกันใหญ่ โอ้โห กระเด็น กระเด็นถอยหลัง ตีไป ตีไป อัดมัน โอ้โห กระเด็นเลยอะตัวเล็กนะครับ แต่ว่าพลังโจมตีนี่หนักหน่วงแน่นอนครับผม ไฟโลกำลัง เอ้ย ไม่ใช่สไปโน่สิ ตัวนี้มันสเตโกนี่หว่ากำลังลุมมันอยู่นะครับ พยายามจะเข้าไปโจมตี แต่ว่ารู้สึกเหมือนจะ เข้าไม่ถึงตัวหรือเปล่า โอ้ย ตายไปแล้วหนึ่ง สเตโกเลเวลสองร้อยแปดสิบ จัดไป จัดไป <laughs> มันไม่แท้เนื้อนะครับ ผมไม่สั่งให้มันแท้เนื้อ เพราะว่าเดี๋ยวน้ำหนักมันเกินอีก เฮ้ย หนีแล้ววะ เฮ้ย อย่าหนีดิวะ โห มันขนาด speed สามร้อยยังวิ่งช้าขนาดนี้ จัดการมัน โอ้ กระเด็น <laughs> เข้าไปไม่ได้นะครับ เข้าไปแล้วติดหางนะครับ โดนหางฟาด นี่ผมเอาปืนยิงมันเข้าได้ห้าสิบเก้าเองนะครับเนี่ย ตอนนั้นมีลิซาโดะกำลังจะมาโจมตี เดี๋ยวผมแทงให้แล้วกัน เฮ้ย มันอัดไม่โดนเหรอเนี่ยโหสุดยอดจริง ไม่ทันได้ตีเลยนะครับอ่า <laughs> อิทาโดด้องไปแล้วครับ <laughs> กัดทีกระเด็นอ่ะดูดิยังไม่ทันได้ตีเลยครับ เฮ้ย ไหวหรือเปล่าวะ อ่า เรียบร้อย โอเค จัดการไม่ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะพามันไป battle หนึ่งหนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เพราะว่า ให้มันเป็นให้มันไปอยู่ในกรงดีกว่าครับ เดี๋ยวผมจะลองทำเป็นคลิปแรกดูว่าไม่รู้ว่ามันจะ work ไหมนะครับ สำหรับ battle ครั้งสุดท้ายนะครับผม มา เดี๋ยวเราตัดไปตอนที่ผมเตรียมทุกอย่างพร้อมแล้วกันครับ อ่ะ มา โอเคครับคุณผู้ชมสำหรับการ battle ครั้งสุดท้ายของคลิปนี้นะครับผม ผมก็เตรียมเวทีไว้ครับ <laughs> เป็นผมจะเรียกมันว่าลานประลองโปเกมอนแล้วกันนะครับ แล้วก็ส่วนเจ้าลูคาริโอนี่ผมจะเซตให้มันเป็น aggressive อ่ามันเป็นอยู่แล้วนะ ใช่ไหม อ่ามันเป็น aggressive อยู่แล้วนะครับ แล้วผมจะไม่ให้มันตามนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเพิ่มพลังให้มันหน่อยนะครับ กันเหนียวเผื่อว่ามันจะเสียชีวิตนะครับ ตอนนี้เลือดมันไปเท่าไหร่แล้ววะเนี่ยโว้ย <laughs> เก้าล้านแล้วเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยว up damage หน่อยดีกว่าครับ สักนิดนึงแล้วกันนะครับ แล้วก็ speed นี่คงไม่ต้อง up แล้ว stamina ก็ไม่ต้อง up up เป็นเลือดอย่างเดียวเลยดีกว่าครับ damage เอาสักหมื่นแล้วกันครับ ผมอยากให้มันโหดๆหน่อย ผมว่าเผื่อมันจะเสียชีวิตนะครับ โอเค กันมันเหนียวอีกนะ เอาละครับสำหรับโอ้โหเลือดเท่าไหร่เนี่ยสิบสองล้านใช่ไหมเนี่ย หวังว่าคงไม่เป็นสิบสองล้านปลอมๆนะครับ นี่ครับสำหรับผู้เข้าชิงของเราวันนี้ก็คือลูคาริโอเลเวลเจ็ดร้อยห้านะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมปิดกรงก่อน อ่า แล้วก็สำหรับ คู่ต่อสู้ของลูคาริโอวันนี้นะครับ ที่ผมจะเลือกมานะครับ มีทั้งหมดสามตัวครับผม ตัวแรกนี้ผมจะให้เป็นคาโน่นะครับเลเวล หนึ่งพัน นะครับ ตัวที่สองก็เดี๋ยวสลับมา ให้เป็นเทอริซิโนซอรัสนะครับเลเวล หนึ่งพัน เหมือนกัน แล้วก็เล็กเลเวล หนึ่งพัน เหมือนกันนะครับผม โอเค ไม่ต้องรอช้าผู้พร่ำทำเพลงครับผม จัดคาโน่ไปก่อนเลยครับ ไป มา โอเค let's battle go <laughs> โอ้ทำไมมัน easy จังวะ ตีแปดหมื่นนะ โอ้โห easy มากๆ เดี๋ยวนะทางนี้เทอริซิโน่ก็ไม่น่าจะเหลือซากนะครับ เดี๋ยวลองจัดไปอีกทีครับ อ่ะ ไป โอ้ยกระเด็น โอ้ทีเดียวเล็กตาย อย่างนี้น่าจะต้องสู้กับกีก้าแล้วแหละผมว่าตัวสุดท้ายแล้วครับ เป็นเทอริซิโน่แล้วนะครับ ผมเฟี้ยงผิดไปเป็นเล็กนะครับ เอาไป โอ้ โอเค โอ้ทุกตัวตายเรียบหมดนะครับโหลูคาริโอมันเก่งจริงนะ งั้นเดี๋ยวผมจะจัดกีก้าให้มันเป็นตัวสุดท้ายแล้วกันนะครับผม โอเค เดี๋ยวสักครู่นะครับ โอเคครับคุณผู้ชม นี้ตัดกลับมานะครับผมได้ ไปเตรียมกีก้ามาไว้นะครับผม เพราะว่ารู้สึกว่าตัวอื่นคาโน่คาโน่นี่จะอ่อนไปสำหรับมันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่ากีก้าตัวนี้เลเวลเท่าไหร่นะครับ ที่ผมเตรียมไว้นี่เป็นการ battle ครั้งสุดท้ายแล้วนะกีก้าตัวนี้ผมให้เป็นเลเวลหนึ่งแสนไปเลยนะครับ จะลองดูว่ามันจะ easy อีกไหมครับ <laughs> สำหรับเจ้าลูคาริโอตัวนี้เราต้องยอมรับเลยว่ามันโหดจริงนะครับ เก่งมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะ เฮ้ยทำไมมัน อ่าโอเค มาละ มา มาดูกันเลยดีกว่าครับ เฮ้ย เดี๋ยวระวังตกระวังตก ถอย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 อ่าโอเค มาเลย let's battle มากีก้าหนึ่งแสนอือถอยออกมา เดี๋ยวโดนลูกหลงอุ้ย โอ้โหกรงพัง <laughs> โคตรโหด โอ้แม่งทำลายกรง <laughs> เฮ้ย เดี๋ยวเราบินบินขึ้นไปบนดูบนข้างบนดีกว่า โอ้ เฮ้ย มันกัดเท่าไหร่วะเนี่ยสี่แสนเหรอ โอ้ขนาดมันกัดสี่แสนนะครับ ลูคาริโอยังชนะนะครับ โอ้สุดยอด เก่งจริงๆ <laughs> โอ้เจ๋วไปเลย ลูคาริโอของครับ โอ้ โคตรเก่ง เป็นไงครับ <laughs> ลูคาริโอเลเวลเจ็ดร้อยห้านะครับ สู้กับกีก้าเลเวลหนึ่งแสนนะครับ ชนะนะครับ ชนะเพราะว่าเลือดมันเยอะมากนะครับโหเลือดขนาดนี้เลือดมันยังเหลือเท่าไหร่เนี่ย มันเหมือนมัน buff เพิ่มขึ้นมาอีกหรือเปล่าวะเนี่ย โอเค <laughs> สำหรับเจ้าคลิปลูคาริโอคงต้องจบเท่านี้นะครับผมโอ้สำหรับความเทพของมันนี่ผมต้องยกให้เลยนะเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน โอเค บ๊ายบาย สวัสดีครับ